สวัสดีครับผมบริษัทนูนะครับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการ set up อุณหภูมินะครับที่ใช้สกัดของเครื่องชงกาแฟ SOLIS นะครับโดยที่เครื่องสามารถเลือกอุณหภูมิได้ถึง 3 ระดับนะครับก็จะมี 91 องศานะครับ 93 องศา และก็ 95 องศาครับ อันดับแรกเราไปที่ปุ่มโปรแกรมนะครับหรือว่าปุ่มที่1นะครับ กด 1 ครั้งนะครับไฟที่ปุ่มที่ 1 จะกระพริบนะครับส่วนไฟปุ่มที่เหลือนะครับจะวิ่งนะครับเพื่อรอเราเลือกโปรแกรมนะครับเรากดไปที่ปุ่มที่2นะครับเป็นการ set up อุณหภูมินะครับ ซึ่งค่าที่ตั้งมาจากโรงงานนะครับจะเป็น 93 องศานะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็น 91 องศานะครับให้กดไปที่ปุ่มที่2นะครับ ปุ่มไฟที่2นะครับจะสว่างค้างถ้าจะเปลี่ยนเป็น 93 องศานะครับให้กดไปที่ปุ่มที่3นะครับ ไฟจะสว่างค้าง2ดวงนะครับถ้าต้องการเปลี่ยนเป็น 95 องศานะครับกดไปที่ปุ่มที่4นะครับ ไฟจะสว่างค้าง3ดวงนะครับ เมื่อเราได้อุณหภูมิที่เราต้องการนะครับกดไปที่ปุ่มโปรแกรมนะครับ เพื่อเป็นการเซฟอุณหภูมิที่เราตั้งค่าไว้นะครับหลังจากนั้นเครื่องจะกลับไปที่โหมดพร้อมใช้งานปกติ เห็นไหมครับว่าการตั้งค่าอุณหภูมิที่ใช้ชงกาแฟของเครื่อง SOLIS ง่ายมากๆเลยทีเดียวคลิปนี้บริษัทนุขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ